มาแล้ว หวยสัญจรสระบุรี งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 66 จากกรณีสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกสลากสัญจร งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 66 ที่จังหวัดสระบุรี เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เห็นขั้นตอนและวิธีการออกรางวัลด้วยความโปร่งใส ป้องกันไม่ให้หลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพ ตามที่สื่อหลายสำนักรายงานมาแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม ในโลกออนไลน์อย่างแอปพลิเคชัน TikTok มีเซียนตัวเลขหลายรายที่นำเอาข้อมูลของจังหวัดสระบุรี มาตีเป็นเลขเด็ดกันหลายราย แต่ที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือ ข้อมูลจากเซียนนิดหน่อยเลขพารวย ซึ่งระบุข้อมูลดังกล่าวไว้ว่า อันดับพื้นที่ 56 มีหมู่บ้านทั้งหมด 974 รหัสไปรษณีย์ 18000 รหัสโทรศัพท์ 036 เลขที่ตั้งศูนย์ราชการ 123 ผู้ว่าราชการจังหวัดคนที่ 51 อายุผู้ว่าสระบุรี 59 ทะเบียนรถกข11 สระบุรี ภายหลังมีการนำเสนอข้อมูลดังกล่าว พบว่ามีแฟนคลับคอหวยและผู้ติดตามต่างเข้ามาชมมากกว่า 190,000 ครั้ง ทั้งยังได้โพสต์สอบถามข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจอีกด้วย